คุณเชื่อไหมว่ามีเกมหนึ่งที่ใช้เวลาพัฒนานานกว่าหนึ่งทศวรรษ และระดมทุนไปเกือบพันล้านดอลลาร์แต่ยังอยู่ในช่วง Alpha นี่คือเรื่องราวของ Star Citizen ที่อาจทำให้คุณต้องทึ่ง Star Citizen เกมยานรบอากาศที่ทะเยอทะยานอย่างมาก ได้เข้าสู่ปีที่ สิบสาม ของการพัฒนาแล้วครับ ลองจินตนาการดูสิว่า สิบสาม ปีในวงการเกมมันยาวนานขนาดไหน จากรายงานล่าสุดของ insider gaming dot com ตัวเกมยังคงอยู่ในสถานะ Alpha ซึ่งหมายความว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือยอดเงินระดมทุนจากเหล่าเกมเมอร์ผู้ศรัทธาใกล้จะแตะ เก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้ว ตัวเลขนี้มันมหาศาลมาก Star Citizen เปิดให้เล่นในรูปแบบ Early Access มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับ คล้ายๆกับเกม Escape from Tarkov ที่เปิดให้เล่นก่อนแล้ว ค่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆ Escape from Tarkov เปิดตัว Early Access ในปี สองพันสิบหก และเพิ่งออกเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ถึงแม้จะเปิดให้เล่นได้แล้ว ทีมพัฒนา Cloud Imperium Games ก็ยังคงทุ่มเทกับการปรับปรุง เพิ่มเนื้อหาใหม่ๆ และแก้ไขข้อผิดพลาดอย่างต่อเนื่อง แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน บางคนมองว่าการที่เกมยังไม่เสร็จสมบูรณ์ หลังจากเวลาผ่านไปนานขนาดนี้เป็นเรื่องที่น่าผิดหวัง และอาจเป็นสัญญาณที่ไม่ดีในขณะที่อีกฝ่ายเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของผู้พัฒนาและยินดีที่จะสนับสนุนต่อไปตราบใดที่เกมยังคงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง Insider Gaming dot com ยังรายงานอีกว่า นับตั้งแต่มีการประกาศเปิดตัว Star Citizen ในปี สองพันสิบสอง จนถึงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เกมได้รับเงินทุนสะสมไปแล้วถึง แปดร้อยแปดสิบห้าล้านสองแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐ ทำให้ Star Citizen กลายเป็นหนึ่งในสามเกมที่มีงบประมาณการพัฒนาสูงที่สุด ในประวัติศาสตร์ มีการคาดการณ์ว่าเกมยานรบอากาศสุดยิ่งใหญ่นี้ จะสามารถระดมทุนทะลุ เก้าร้อย ล้านดอลลาร์ในเร็วๆนี้ และอาจจะไปถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยก็เป็นได้ และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปการพัฒนาเกมขนาดใหญ่อย่าง Star Citizen ไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทุนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเวลา เทคโนโลยี และทีมงานที่มีความสามารถด้วยการสร้างโลกอวกาศที่สมจริง และมีรายละเอียดสูง ต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก และอาจต้องเผชิญกับความท้าทายทางเทคนิคที่ไม่คาดฝัน แน่นอนว่าคำถามที่ทุกคนอยากรู้คืออีกนานแค่ไหน Star Citizen ถึงจะเปิดให้เล่นในเวอร์ชั่นสมบูรณ์ ไม่มีใครสามารถตอบได้อย่างแม่นยำ แต่สิ่งที่เราทำได้คือติดตามข่าวสาร และให้กำลังใจทีมพัฒนาต่อไป แล้วคุณล่ะคิดอย่างไร คุณเชื่อมั่นใน Star Citizen หรือไม่คุณคิดว่าเกมจะเปิดตัวเวอร์ชั่นสมบูรณ์ได้ภายในกี่ปี หรือคุณคิดว่านี่เป็นเพียงความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริง ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ เพราะทุกความคิดเห็นมีค่าและอาจนำไปสู่การถกเถียงที่น่าสนใจ แปลและเรียบเรียงจาก เอช ที ที พี เอส colon slash slash insider gaming dot com เอช ที ที พี เอส colon slash slash insider gaming dot com slash star citizen is หนึ่งสาม year of development nearly เก้าศูนย์ศูนย์ million in funding and it's still in alpha slash ติดตามข่าวเกม PC คอนโซลอื่น ๆ ได้ที่ Online Station.